สวัสดีค่ะ อ่วมฝนถล่มหนักน้ำท่วมสูงรถเก๋งจมน้ำเครื่องดับหลายคัน ช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นานประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ โดยเฉพาะถนนสายปากร่วมสะพานสี่หมู่สาม ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีระดับน้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ทำให้รถยนต์ รถจักรยานยนต์สัญจรไปมาด้วยความลำบาก และยังทำให้การจราจรติดขัดยาว โดยน้ำทะลักขึ้นท่วมบนพื้นผิวถนนสูงตั้งแต่ ยี่สิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร ทำให้รถยนต์ขนาดเล็กรวมไปถึงรถจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ ต้องจอดหลบฝน โดยอาศัยชายคาอาคารพาณิชย์ริมทาง จะมีเพียงบางคันเท่านั้นที่ฝืนขี่ฝ่ากระแสน้ำไป ทำให้น้ำเข้าไปในตัวเครื่องจนดับสุดท้ายต้องยอมจำใจเข็นผ่านไป ขอบคุณมุมข่าวค่ะ